เหตุการณ์เปิดเผยคือพระเจ้า แหล่งที่มา จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์เป็นรายบุคคล มีบางคนโดยเฉพาะผู้ที่ติดอำนาจเหนือ ที่พูด และการกระทำต่อไปเพื่อให้โลกนี้เสพติด ระบบความเชื่อแบบเก่า เพราะหากคนส่วนใหญ่ยังคงผูกพันกับกฎเกณฑ์ ความคิด ผู้นำ กฎหมาย ศาสนา และประเพณีความเป็นคู่ การแตกแยกและความเชื่อในสองอำนาจที่ยังไม่รู้แจ้ง พวกเขาก็ยังคงได้รับกำไรในทางใดทางหนึ่ง เป็นเรื่องยากที่จะก้าวไปไกลกว่าคำสอนและความเชื่อที่รับใช้บุคคล และเป็นแนวทางตลอดชีวิต อย่างไรก็ตาม มีเวลาในการเดินทางเชิงวิวัฒนาการของทุกคน เมื่อพวกเขาต้องละทิ้งความเชื่อมากมายที่ยังคงคุ้นเคยและสบายใจ แต่ไม่สะท้อนอีกต่อไป เพื่อบูรณาการ การรับรู้ในระดับที่สูงขึ้น กระบวนการนี้มักจะไม่ได้ถูกเลือกอย่างมีสติ แต่จะเกิดขึ้นโดยตัวตนที่สูงกว่าเมื่อบุคคลนั้นพร้อม เมื่อทุกสิ่งที่บุคคลได้รับการสอน เชื่อและสร้างรากฐานเริ่มไม่สะท้อนในลักษณะเดียวกัน มันมักจะเร่งให้เกิดช่วงเวลาแห่งความกลัว ความสับสน ความสงสัย การต่อต้าน และแม้แต่ความเชื่อที่ว่าบุคคลนั้นกำลังสูญเสียตัวเองไป เพราะทุกสิ่งที่พวกเขาเชื่ออย่างสุดใจจนถึงจุดนี้ ดูเหมือนจะเป็นเรื่องโกหก ช่วงเวลานี้ ณ จุดหนึ่งประสบการณ์จะกลายเป็นช่วงเวลาแห่งการแสวงหา ค้นคว้า ศึกษาศาสนาของโลก การไตร่ตรอง ตั้งคำถาม และเยียวยาในระหว่างนั้น การรับรู้ใหม่เริ่มหยั่งราก แม้ในขณะที่สิ่งเก่าบางส่วนยังคงอยู่ รู้ว่าคุณได้รับการนำทางและถูกนำทางตลอดช่วงการเดินทางนี้ โดยตัวตนที่สูงกว่าของคุณเสมอ เพราะคุณพร้อมสำหรับสิ่งนั้น แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้เริ่มต้นด้วยตัวเอง พระเจ้าไม่ใช่ผู้เฒ่าที่นั่งอยู่บนเมฆทรงตัดสินลงโทษทุกสิ่ง คุณสมบัติของบุคคลที่ได้รับความดี หรือการลงโทษตามการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของมนุษย์ได้ดีเพียงใด พระเจ้าทรงสถิตอยู่ทั่วไปทุกหนทุกแห่ง ทรงอำนาจรอบรู้ ทรงมีสติรอบรู้ และเนื่องจากทุกคนคือการแสดงออกของจิตสำนึกองค์เดียวนี้ ทุกสิ่งที่เป็นอยู่จึงปรากฏอยู่ภายในตัวทุกคนโดยสมบูรณ์อยู่แล้ว คุณไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้า แต่คุณเป็นองค์รวม ไม่เพียงแต่โง่เขลาเท่านั้น แต่ยังไร้ผลที่จะอธิษฐานถึงแนวคิดบางประเภทของพระเจ้า ที่ทรงสร้างตามพระฉายาของมนุษย์ เพื่อประทานสิ่งของ กิจกรรม ผู้คน และอีกมากมายแก่คน พระเจ้าได้สำแดงความสมบูรณ์ของมัน ในและเหมือนทุกๆคน และไม่มีการรับรู้ถึงสิ่งอื่นใดนอกจากตัวมันเอง เพราะไม่มีอะไรอื่นนอกจากตัวมันเองที่มีอยู่ หากโรค ความขาดแคลน ความทุกข์ทรมาน เป็นแง่มุมของจิตสำนึกของพระเจ้า พวกเขาจะไม่มีทางรักษา เปลี่ยนแปลง หรือกำจัดออกไปได้ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะถูกยึดไว้ตลอดไปโดยกฎแห่งสวรรค์ วิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ คือการเดินทางของการตระหนักรู้ในสิ่งนี้ และปล่อยให้ความสมบูรณ์ของตัวเองปรากฏ พระเจ้าไม่ได้ประทานสิ่งของ ผู้คน งาน สินค้า เพราะจิตสำนึกของพระเจ้าไม่มีแนวคิดเรื่องการขาดและข้อจำกัด พระเจ้าทรงสำแดงตัวตนของตนอย่างไม่สิ้นสุดผ่านทางมนุษย์และการแสดงออกของตัวมันเองทั้งหมด เมื่อบุคคลบรรลุถึงจิตสำนึกที่เป็นเอกภาพและครบถ้วนแล้ว จิตใจก็สามารถตีความเนื้อหาของสภาวะจิตนี้ในระดับที่บุคคลสามารถเข้าใจได้ จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงจำเป็นต้องละทิ้งสิ่งที่คุ้นเคยมากมาย แต่ปัจจุบันล้าสมัยไปแล้ว คำสอนทางศาสนาหรืออภิปรัชญาที่สนับสนุนให้คุณอธิษฐานด้วยวิธีนี้ หรืออธิษฐานเพื่อให้ได้สิ่งที่คุณเชื่อ หรือผู้อื่นต้องการ แนวทางปฏิบัติเหล่านี้ใช้ได้ดีในยุคก่อนๆของวิวัฒนาการ แต่เป็นเพียงขั้นตอนเดียวที่ไม่ได้ตั้งใจจะยึดถือตลอดไป แนวทางปฏิบัติเหล่านี้ส่งเสริมและเพิ่มพลังให้กับความเชื่อเรื่องการแบ่งแยกอย่างแท้จริง ถึงเวลาแล้วที่จะต้องละทิ้งเครื่องมือของสภาวะจิตสำนึกก่อนหน้านี้ และพัฒนาน้อยกว่า และเข้าสู่การตระหนักรู้ถึงความหมายของการเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าอย่างแท้จริง การอธิษฐานเพื่อสันติภาพ นั้นอย่าปฏิเสธรูปลักษณ์ภายนอก แต่จงหยุดให้อำนาจแก่พวกเขา โดยการยอมรับความจริงที่ซ่อนอยู่ในรูปลักษณ์ภายนอกทั้งหมด สงครามเป็นกิจกรรมของความเชื่อโดยรวมในการแยกจากกัน ซึ่งบางคนต้องมีประสบการณ์เพื่อให้พวกเขาเรียนรู้และพัฒนาเกินกว่าความเชื่อในการแบ่งแยก หลายคนยังคงใช้ชีวิตด้วยเท้าข้างเดียวในโลกทั้งสอง เป็นเวลานานที่ผ่านมา เมื่อพวกเขาพร้อมที่จะมีทั้งสองอย่าง เท้าอยู่ในโลกแห่งความจริง สิ่งนี้อาจเป็นเรื่องยาก น่ากลัว และอาจส่งผลให้ครอบครัวและเพื่อนๆปฏิเสธ แต่คุณยังมาโลกนี้เพื่อตื่นตัวอย่างเต็มที่ ขจัดพลังงานเก่าที่หลงเหลืออยู่ ช่วยผู้อื่นทำเช่นเดียวกัน และด้วยการช่วยเหลือในกระบวนการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของโลก ปัญหาที่คุณกำลังพบบนโลกในเวลานี้ คือแง่มุมต่างๆของกระบวนการนี้ เพื่อทุกสิ่งทั้งเก่าและเท็จจะต้องปรากฏให้เห็น และได้รับการยอมรับ เพื่อที่จะถูกละทิ้ง และก้าวไปไกลกว่านั้น อย่าเปลี่ยนศาสนาหรือพยายามกดดันการรับรู้ของคุณต่อคนอื่นๆ ที่เชื่อว่าคุณกำลังช่วยเหลือพวกเขา แต่เป็นเพียงตัวอย่างแห่งสันติภาพ และการไม่ตัดสิน เชื่อมั่นว่าผู้ที่พร้อมสำหรับสิ่งที่คุณต้องให้จะมาหาคุณ เพราะว่าพลังงานที่เหมือนกันจะดึงดูดพลังงานที่เหมือนกัน บุคคลที่พัฒนาทางจิตวิญญาณ คือบุคคลที่มีอำนาจ ซึ่งไม่ยอมให้ผู้อื่นครอบงำหรือควบคุมพวกเขา โดยเชื่อว่าพวกเขากำลังอดทนและรัก เมื่อพวกเขาทำเช่นนั้น อย่าปล่อยให้บุคคลหรือกลุ่มใช้ในทางที่ผิดหรือครอบงำคุณ มันเป็นการดูหมิ่นพระเจ้าของคุณ ผู้ที่ได้รับพลังทางจิตวิญญาณไม่เคยกลัวที่จะพูดด้วยความจริง ขอบคุณสำหรับความคิดเห็น แต่ฉันจะทำสิ่งนี้ บางคนยังคงอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสมหรือเป็นอันตราย เพียงเพราะพวกเขาต้องการเอาใจสะท้อนให้เห็นความพยายามที่สะท้อนต่ำที่จะได้รับความรัก บางครั้งได้รับการสอนว่าการมีความรักและความอดทนเป็นเรื่องทางจิตวิญญาณ โดยไม่คำนึงถึงสภาวะการเชิงลบทั้งหมด ไม่ใช่เรื่องจิตวิญญาณที่จะปล่อยให้บุคคลหรือกลุ่มบุคคลชักจูงคุณทางร่างกาย อารมณ์ จิตใจ หรือแม้แต่จิตวิญญาณ อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญมาก คือต้องซื่อสัตย์กับตัวเองในสถานการณ์ประเภทนี้ ไม่ตีความความปรารถนาของผู้อื่นในการพูดคุยหรือเปลี่ยนแปลง เป็นข้อแก้ตัวง่ายๆในการหลบหนีหรือหลีกเลี่ยงการจัดการกับบางสิ่งบางอย่าง บ่อยครั้งเป็นกรณีนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาของการเคลียร์ที่รุนแรงเหล่านี้ สถานการณ์อันเจ็บปวดที่บุคคลอาจต้องเผชิญในช่วงชีวิตนี้ แท้จริงแล้วคือพลังงานเก่าๆที่เราเคยประสบและสืบทอดมาหลายชั่วอายุคน ก่อนหน้านี้ เมื่อบุคคลหนึ่งรู้สึกเข้มแข็งและพัฒนาพอที่จะรับรู้และกำจัดพลังงานที่เจ็บปวดอย่างเข้มข้นและสะท้อนต่ำที่พวกเขายังคงมีอยู่ ในที่สุดประสบการณ์ที่น่ากลัว เช่นการทรมานจนตายหรือการละเมิดครั้งหนึ่งหรือตลอดชีวิต พวกเขามักจะเลือกที่จะจุติ เกิดในครอบครัวหรือสถานการณ์ที่จะเปิดใช้งานอีกครั้ง พลังงานเก่านี้ เพราะตอนนี้พวกเขาได้รับพลังทางจิตวิญญาณและเตรียมพร้อมทางอารมณ์แล้ว พวกเขาจึงสามารถสัมผัสประสบการณ์พลังงานในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งอีกครั้ง รับรู้พลังงานนั้นตามสิ่งที่มันเป็นตัวแทน และปลดปล่อยมันออกจากจิตสำนึกได้อย่างเต็มที่ในสถานการณ์ประเภทนี้เสมอ ชอบหรือไม่ ไม่หรือชอบ ปรารถนาหรือไม่ เชื่อหรือไม่ว่ามีแผนของพระเจ้าที่เปิดเผย และคุณเป็นส่วนหนึ่งของแผนนั้น เราคือกลุ่มอาร์คทูเรียน